วัตถุภาษาแอลเบเนียอาร์ตีคุยจัวชีะต้นไม้เปมหลอดไฟลามบกุญ <L umb. S 1> แจ เซลสรถมากินไฟซีอาร์องเท้าเกปูดกระจกเงาป o s t u r e แก้วโกลดมีดซิกคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อาคารดอรเทซาจักรยาน บิสกิตเลเดเมกเรดตู้เย็นฟริโกริเฟอร์โทรศัพท์มือถือเซลูลาร์ซองปิรอน หลังคาชาติขอนเชคานีดอกไม้ลูลถุงเท้าชอราเปไม้กวาด v6. Clun. Dalga. Sumut bản thực. Fladora. Laptop. Laptop. Cam păng. More. หน้าจอเอครานีเมาส์มิวคอมพิวเตอร์อิกเตาอบฟอร์หนังสือพิมพ์กาเซตารื้อ เสื้อเชิคมิวตซรอนฮลิคอปเตอร์ฮลิคอปเตอร์ ดินสอลาบสีกล้องคามีรารถบรรทุกคามิออนโซฟาคานาเปียประตู เดรร์ช้อนลูกหนังสือลี b บร์คีย์บอร์ดตัศธีร์นาฬิกาข้อมืออ r d o r e ร เก้าอีหน่วมโค้ตูโก้ยืนจีนเซ่เนคไทคราวาตเครี่อบำรุงผิวฮิดราตัวสหูฟัง กูเฟีรัวล็โลปีดโตทรีเอร์เสื้อโคตรปาโลรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ รถโดยสารประจำทางออโตบุสกางเกงขายาวปันตาลอน่าผ้าเช็ดปากเป็ดเซ็ดหน้าต่างดริตาร์ Man. Perda. Video. Radio. Racket. Racket tenisi. Kaui. cariga. Buri. ทิการ์ยางลบการ <G har. S 2> ร่มอมเบรลขวดชีชะ <Sh isha. S 2> ปฏิทิน c a l e n d a r Grattac. Tigani. Giang. Gomave. Torasap. Telefoni. Toratac. Televisioni. Mosto เ e n นเจรเยื้อยืด์ตชิรลูกบอลโตปีเครื่องบินออโรพลังใบไม้เจซีย หมอนยาสตกเตียงสตราติของเล่นโลดระจรวด,ดราเกดเครื่องซักผ้า มาคินลาร์เเครื่องล้างจานมาคินลาร์เอกระดาษชำระเลเอร์ฮจนิกะเทปชีริจิตัสเตารี hekuri i robave. Chan Piat Rong thao bút Chisme Rong Pantofla Chược Litar น้ำหอมบาร์โฟมบาเรนฟูจิเขียวดำยาวโคซาเครื่องคิดเลขลอการิทึสไม้บรรทัด วิซอร i a ฉันวางหนังสือราฟลีบรั h แทนที่ h าร t ตกระเป๋าช h นดกันไกลเกอร์่

Ya, sifan. Past thumbbush. Kita. Kitara. Piano. Pianoja. Violin. Violina. Cello. violon cel. Prum. Cilimi. Ten. Chadra. Pratima kam. Skulptura. Cittra Piktura. อนุสรณ์สถานมอน UMENTI, ร่มชูชีพปาราชูตาน้ำแข็งอากูลีเทอร์มอมิเตอร์เทอร์โมเมตรี เชียนไขชิโอหนังสือเดินทางปาสอร์ตบัตรเครดิตคาร์ตาเอเครดิติวขวานเซปาตา กล้องโทรทัศน์เทเลสโคปีไมโครโฟนมิโครโฟน ن ดก<ะ>สปาตาอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Mosharoni ตมรเราในนิน